ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาครับมีประชาชนจำนวนมากไปเข้าแถวเพื่อรอถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณกมลเนตรนวลจันทร์มีรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ
ค่ะคุณสุทธิวัฒน์คะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพและลงนามแสดงความอาลัยซึ่งประชาชนทยอยเดินทางมาเพื่อรอเข้าไปด้านในพระบรมมหาราชวังเนืองแน่นกว่าทุกวันค่ะ ประชาชนทยอยเดินทางมารอเข้าถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่ช่วงเช้ามืดซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวงที่ศาลาสหไทยสมาคมโดยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเปิดให้เข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังประชาชนจึงเดินทางมาเป็นจำนวนมากกว่าเมื่อวานซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงตรวจเข้มความปลอดภัยผ่านเครื่องสแกนและคัดกรองบุคคลรวมทั้งเข้มงวดเรื่องการแต่งกายก่อนเข้ารับบัตรคิวผู้ปกครองส่วนใหญ่เตรียมความพร้อมด้วยการเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองติดตัวบุตรหลานไว้เผื่อใช้ในกรณีพลัดหลง
ก็รักค่ะ คือดูในทีวีทุกวันนะคะ ดูไปด้วยร้องไห้ทุกวันนะคะ ก็เสียใจค่ะ เพราะว่า ไม่เคยมีโอกาสมา ก็เพิ่งครั้งแรกค่ะ
ชาวกะเหรี่ยงปากาเกยอจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่กว่า 20 คนเป็นกลุ่มแรกของวันนี้ที่ได้เดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพราะมารอตั้งแต่เมื่อคืนด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวเขาหลายคนที่มาในวันนี้ก็เคยมีโอกาสเข้าเฝ้าละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมชาวเขาที่อำเภออมก๋อย
ไปถวายพ่อละ ก็ถวายอะไรไปให้ถึงนะตั้งใจมาครับ ตั้งใจมาถวายเพราะนึกถึงบุญคุณ ของพระองค์เอง
ส่วนดอกไม้ที่ประชาชนนำมาถวายความอาลัยและวางรอบพระบรมมหาราชวังในช่วงกลางคืนเจ้าหน้าที่กทมได้รวบรวมนำมาจัดสวนตกแต่งเพิ่มเติมบริเวณวังสรานลมอย่างสวยงามทุกวันค่ะ และวันนี้นะคะหลายหน่วยงานได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปนรสมวานเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ